หลังจากที่ทางผมนะครับได้ทำเนื้อเรื่องในส่วนของ Sheriff ไปแล้ว วันนี้เราจะมาต่อกันที่เนื้อเรื่องของ Trader กันนะครับ Leader คนนี้เนี่ยเขามีเจตจำนงที่ว่าการแลกเปลี่ยนและการช่วยเหลือกันแบบ fair trade เนี่ยจะสามารถทำให้โลกของเรานะครับกลับมาเหมือนเดิมได้ จะเป็นไงบ้างไปรับชมได้เลยครับ หลังจากที่บากบั่นทำลาย Plague Heart จนหมดเมืองไปแล้ว ตัวละครผู้นำของเรานะครับเขาจะมีความคิดที่ว่าในเมืองของเราเนี่ยมีกลุ่มผู้รอดชีวิตอยู่เยอะมาก กระจัดกระจายอยู่ทั่วแผนที่นะครับ น่าจะสามารถชวนพวกเขามาเข้าร่วมเพื่อทำการค้าจะดีกว่า แต่เรื่องที่ว่าไปนะครับมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย เนื่องจากว่าไม่มีคนกลางอ่าไม่มีคนกลางในตลาดนะครับดังนั้นแล้วหัวหน้าของเรานี่แหละ เขาจะมาทำหน้าที่ในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นโบรกเกอร์หรือเป็นคนกลางนะครับ หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆต้องออกเดินทางไปตามหาเพื่อนบ้านของเรานะครับ ไปสอบถามว่าแต่ละบ้านเนี่ยเขามีสินค้าโอท็อปอะไรบ้าง บางทีนะสินค้าตรงนี้อาจจะเป็นที่ต้องการของอีกบ้านหนึ่งก็ได้ เป็นไปได้หมดนะครับ เมื่อเราไปถึงบ้านแห่งแรก เพื่อนบ้านจะบอกกับเราว่า บ้านเขานะ มียาสูบเยอะมาก แต่ว่าสิ่งที่ขาดเนี่ยมันคือเรื่องของสบู่ น้ำยาซักผ้า ผงซักฟอก ครีมทาผิว อันนี้คือสิ่งที่บ้านนี้ต้องการนะครับ แน่นอนครับว่าการหาของพวกนี้ในโลกแบบนี้เนี่ยมันหายาก บางทีก็เจอ บางทีก็ไม่เจอ เป็นของมีค่าเนาะ ตัวละครของเรานะครับจะบอกว่าจะเอาพวกยาสูบเนี่ยไปขายให้ แต่เรื่องของสิ่งเครื่องใช้พวกนั้นน่ะอาจจะไม่เจอนะ ต้องรอดู พอไปถึงบ้านเพื่อนอีกหลังหนึ่งพวกเขาจะบอกว่ามีของดีสร้างความบันเทิงรื่นเริงได้ด้วยนะ จะบอกให้ แต่มันจะไม่สนุกเลยเพราะว่าเราขาดยาสูบมาก เราเซียนมากเลยอะ อะพอดีเป๊ะได้ลูกค้าแล้ว ยาสูบเราเพิ่งได้รับมาใช่ไหมครับอ่าจัดการยื่นให้เขาเลยครับ แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะ trade ของกลับมาให้ ของพวกนั้นนะครับจะเป็นพวกโปสเตอร์ศิลปินวงดนตรี แผ่นซีดีเพลง หรือไม่ก็ของพวก entertain อย่างอื่นนะ ผมได้ไม่ครบนะครับ แต่พอจะได้เป็นพวกโปสเตอร์มา เป็นโปสเตอร์บอยแบนด์หรือไม่ก็แผ่นซีดีนะครับ เมื่อรับมาแล้วก็ถึงเวลาออกเดินทางหา trade ต่อนะครับ พอเราไปถึงบ้านหลังที่ สาม เราจะพบว่าบ้านหลังนี้นะครับเขาดูจะหดเหี่ยวมากๆ ไม่สดชื่นเลย เจ้าบ้านอมทุกข์มากครับ หน้าตามัวหมองมาก เหมือนคนขาดเสียงเพลงในชีวิตนะครับ เมื่อสอบถามไปเราจะพบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขากำลังเบื่อ เบื่อมาก อยากจะได้ของดีๆเนี่ยมาสนุกซะหน่อยนะครับนะอะไรมันจะพอดีขนาดนั้น นี่เลยครับ ของเพิ่งรับมา แผ่นซีดี ยื่นไปเลย สบายๆครับ ทีนี้เพื่อนบ้านหลังนี้นะครับเขาจะให้สิ่งของต่อมาก็คือ เป็นพวกครีมทาผิว อุปกรณ์อาบน้ำสบู่ นู่นนี่นั่น เครื่องประทินผิวที่บ้านหลังแรกเนี่ยต้องการ ครบถ้วนครับ อย่างกับสคริปต์มา แม่เจ้า ถือว่าเป็นการ trade ที่ดีที่สุดจริงๆ smooth มาก ไม่มีใครมาตัดดิวกันเลย ทุกอย่างไปได้สวยเลยครับ และตอนนี้เนี่ย trade network ของเรานะครับ จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว กาลเวลาผ่านไปครับ เพื่อนบ้านของเราบ้านหนึ่งเขาจะโทรมาหาและบอกว่าบ้านของเขากำลังมีปัญหาในใจเรื่องหนึ่งอยู่นะ มาคุยได้ไหม และเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับอีกบ้านหลังหนึ่งด้วย ในเครือข่ายเรานี่แหละนะครับ เมื่อเราไปถึงเพื่อนๆเขาจะบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยวางแผนโจมตีพวกเราอยู่ อีกอย่างคือแอบมาขโมยของอีกด้วย อ่ะ เป็นปัญหาเลยครับ ไม่รู้ว่าบาดหมางเรื่องอะไรนะ หรือว่าโลภมากอยากได้ของหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อไปถึงครับ เพื่อนบ้านหลังนี้ทำตัวชิวๆ สบายๆ ไม่กระตกกระตาก แต่เรารู้เรื่องแล้ว เพราะงั้นนะครับทางเลือกเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าจะประนีประนอมหรือเด็ดขาด ส่วนทางผมนะครับ ผมเลือกเด็ดขาดนะ บอกไปเลยครับว่าเรารู้ว่าจะมาโจมตี เปิดก่อนได้เปรียบครับ ซัดหน้าไปเลย
God, I'm awesome. Stay down, motherfucker. You all know I hate violence, but business is business. We have to protect our trade network at all costs.
หลังจากจัดการกับปัญหาเรียบร้อยนะครับ ตัวละครของเราเขาจะบอกเพื่อนๆว่าการกระทำเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีที่สุด แต่เรื่องของธุรกิจมันจะมาทำตัวล้ำเส้นไม่ได้ มันต้องเด็ดขาดกันหน่อย ก็ถือว่าเป็นการตัดตัวปัญหานะครับ ไม่งั้นเรื่องของ Trade Network ของเราเนี่ยจะมีปัญหาได้ เวลาผ่านไปสักพักนะครับ หัวหน้าของเราเนี่ยเขาจะตัดสินใจได้แล้วว่า การมีสินค้าที่พร้อม รวมถึงมีคนที่เยอะ จะสามารถเป็นสิ่งเพิ่มอำนาจตัวเองได้ ในการต่อรองกับบ้านใหญ่บ้านอื่นด้วย ดังนั้นถึงเวลาแล้วในการจัดตั้งประชุม Trade Summit นะครับ ให้เข้าใจง่ายนะครับ Trade Summit เนี่ยเหมือนกับอาเซียน Summit น่ะมาร่วมมือกันทางการค้า แบ่งของนู่นนี่นั่นช่วยเหลือกันประมาณนั้นนะครับ เมื่อเราไปถึงจุดนัดพบ จะเห็นว่าเพื่อนๆของเรานะครับมาถึงก่อนแล้ว และพวกเขาเนี่ยพร้อมทำสัญญาแบบเต็มใจด้วย หลังจากคุยไปได้แป๊บเดียวครับ ปัญหาก็มาถึงซะงั้น มีกลุ่มคนนะครับมาโจมตีเรา อ่ะมาปัญหาเกิดจัดการซะนะครับ ลุยเลย
I think we taught those assholes a lesson.
หลังจากเคลียร์ปัญหาคนไปแล้วหนึ่งรอบ ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเสียงจากการต่อสู้ของเรามันดังมาก มันดังจนถึงขนาดที่ว่าซอมบี้เนี่ยกำลังมาหาแล้วนะครับ เอามาเคลียร์ปัญหาต่อครับ
Next wave! Here we go, people!
Let's not draw their attention.
Got this! Fight 'em off! Shit. Anyone got a bucket of grenades for the big- Nice try, Grim Reaper, but not today. Time to reload. Fuck, it's still kicking.
หลังจากจบปัญหาทุกอย่างแล้ว ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุด quest ของ Trader นะครับ ตัวของเราเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์รวมอำนาจในทางการค้าและการต่อรองกับบ้านอื่นนะครับ เอาละจบไปแล้วนะครับสำหรับ Leader Trader ยังเหลืออีกสองครับ Builder และ Warlord ไว้รอรับชมนะครับว่าคนต่อไปเนี่ยจะเป็นใครสำหรับวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อนเหมือนเช่นเคย เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ